ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น The Return of พิธาก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นว่าหากมีการทางศาลรัฐธรรมนูญท่านมีการตัดสินใจแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นการที่เราสามารถกลับเอาคุณพิธาเสนอเป็นชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าวันนั้นที่มีปัญหาก็คือข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด ที่ทำให้ไม่สามารถเสนอญัตติที่ซ้ำไปแล้วเนี่ยกลับเข้ามาใหม่ได้นะครับ แต่ครั้งนี้เราจะบอกว่าการเลือกว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ใช่ตัวญัตติตรงนั้นนะครับ ก็ก็จะทำให้มีโอกาสนะครับในการที่มีการจัดตั้งรัฐบาลของแปดพรรคร่วมได้เหมือนเดิมนะครับ
หมายถึงถ้าถ้าศาลมีคำสั่งไม่รับใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
ค่ะแล้วเรื่องของของการแก้มาตราสองเจ็ดสองนะคะคิดว่าก็จะเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งไหมคะ
เป็นเป็นทางเลือกหนึ่งครับเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับและเป็นทางเลือกที่ดีด้วยนะครับเพราะว่ามันมันควรจะเป็นตั้งนานแล้วล่ะครับครับ
คุณกัณวีร์ในฐานะสสเคยประกาศว่าจะไปเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วอะครับไกลเป็นฝ่ายค้านอันนี้ถือว่าเป็นความเห็นส่วนตัวหรือเป็นมติพรรค
เป็นทั้งความเห็นส่วนตัวและเป็นมติพรรคครับครับ คุยเรียบร้อยครับคุยเรียบร้อยนี่เป็นอุดมการณ์ทางการเมืองของพรรคเป็นธรรมเราด้วยนะครับว่าเราจะสนับสนุนการเดินหน้าของระบอบประชาธิปไตยเราต้องสร้างระบอบประชาธิปไตยให้ได้ในประเทศไทยหากเราล้มตัวอุดมการณ์เราไปเนี่ยความความชัดเจนของเราไม่มีเนี่ยก็ที่ผมพูดตลอดเวลาอย่ามาเป็นเลยนักการเมืองครับ
อึดอัดใจไหมครับระหว่างท่าทีก้าวไกลเพื่อไทยที่มันไปกันไม่ได้แล้ว
ก็ไม่อึดอัดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือการเมืองก็คือการการที่ต้องต่อรองการพูดคุยกันการเจรจาต่อรองถ้ามีทางเลือกที่เราสามารถทำได้ดีที่สุดก็คงต้องเป็นไปอย่างนั้นแต่ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเรามีการพูดคุยต่อรองกันเนี่ยจำเป็นต้องเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางจริงๆต้องเอาอำนาจกลับคืนสู่ประชาชนอันนี้จะเป็นเป็นสมมติฐานเบื้องต้นนะครับว่าเราต้องทำตรงนั้น
ยังมีความหวังว่าเพื่อไทยก้าวไกลหรือว่าแปดพรรคนี้จะกลับมาจับมือกันได้อีกไหมคะ
ผมผมมีความหวังนะครับมีความหวังเพราะตรงนี้จะเป็นสิ่งเดียวครับมติมหาชนจะเป็นแหล่งที่มาที่เดียวของอำนาจที่จะไปสถาปนาอำนาจรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยการกลับคืนมาการพูดคุยกันทั้งสองพรรคใหญ่และรวมทั้งอีกหกพรรคพรรคร่วมทั้งหมดแปดพรรคที่เซ็น เอ็ม โอ ยู กันตอนแรกเนี่ยจะเป็นที่แหล่งมาที่เดียวนะครับของอำนาจรัฐตอนนี้และทำให้ระบอบประชาธิปไตยมันฝังรากลึกไปในประเทศไทยได้คุยกับทางท่านเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับก็มีการพูดคุยกันว่าเอ๊ะจริงๆแล้วคุณกัณวีร์จะไปสุดซอยขนาดนั้นว่าเราจะไปร่วมมือกันจัดตั้งฝ่ายค้านจริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลเพราะว่าพวกเราเนี่ยถึงแม้จะร่วมมือกันไม่ใช่ว่าเราจะเป็นร่วมมือฝ่ายค้านอย่างเดียวนะเพราะว่าเรามีฉันทามติของพี่น้องประชาชนมติมหาชนเนี่ยจะทำให้เราเป็นฝ่ายรัฐบาลได้เพราะนั้นเป็นแหล่งที่มาที่เดียวของการสถาปนาอำนาจรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกไปเลยบอกให้ดังๆเสียงตะโกนดังๆแล้วว่าเราจะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ครับครับขอบคุณ
เป็นห่วงน้องๆไหมคะน้องๆที่ออกมาประท้วงกันหรือว่า น้องๆอย่างเงี้ยค่ะที่บอกน้องๆ
ก็ จริงๆก็เป็นสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกนะครับในในระบอบประชาธิปไตยนะครับสิทธิพลเมืองและสิทธิทางด้านการเมืองที่จำเป็นจะต้องเปิดพื้นที่สาธารณะให้กับน้องๆในการพูดในการในการพูดจาในการแสดงออกถึงความคิดเห็นนะครับถึงแม้จะมีความคิดเห็นแตกต่างทางด้านการเมืองแต่อย่างไรก็ตามถ้ายังอยู่ในกรอบรัฐธรรมนูญก็ควรจะดำเนินต่อไปก็ก็เป็นเป็นห่วงไหมก็อยากให้น้องๆเก็บแรงไว้ด้วยนะครับยังมีการต่อสู้อย่างยาวนานมีการพูดคุยอย่างยาวนานในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้แต่ขอให้ทุกคนมีความหวังครับอย่าสิ้นหวังนะครับขอให้ประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับอย่าสิ้นหวังตรงนี้นะ